วันนี้เราจะมาดู ความแตกต่างกันละครับ ระหว่าง Dunk Low by You กับ Dunk Low ตัวปกตินะครับว่า ตัว Dunk Low by You เนี่ยมันดีกว่าหรือเปล่าหรือว่ายังไงทำไม ราคาสั่งทำถึงแพงกว่า Dunk ตัวปกตินะครับ ไปกันเลย เริ่มที่กล่องกันเลยนะครับ ก็อันตัว Dunk Low เนี่ยจะเป็นกล่องแบบลิ้นชักนะฮะแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับสีขาวด้านเนาะอันนี้จะเขียนว่าNike by You นะครับ Nike by You แต่ก่อนเนี่ยจะใช้คำว่า Nike ID เนาะเขาก็เปลี่ยนมานะครับ นี่ ด้านเรียบๆเลยนะครับเป็น plain ก็เป็น นี่นะครับเห็นปะ แล้วก็ตรงแท็กรองเท้าเนี่ยจะเป็นสีนะครับที่เราสั่งทำแล้วก็จะเป็นไซส์เนาะนี่ครับ นี่แหละนะครับอันนี้สั่งก็จะคล้ายๆ Dunk ตัว Dunk Kentucky นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป custom ต่อแต่เดี๋ยวจะสอนด้วยว่า custom อย่างง่ายๆนี่ทำยังไงไม่เคยทำเหมือนกันนะครับครั้งแรกแต่ก็จะลองทำดูนะครับ เปิดออกมา นี่ ก็มีกระดาษห่อให้ด้วยนะเป็นลาย เป็นลายเนี่ยขาวๆ Nike by You อย่างนี้นะฮะ เนี่ย นี่ ก็สวยนะกระดาษห่อเขาก็ใช้ได้เลยแหละ แต่ว่าไม่มีกระดาษห่อซ้อนอีกทีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวรองเท้ากันค่อนข้างเป็นคอนเซปต์แบบขาวนะคะเพราะว่าเขาต้องการให้น่าจะต้องการให้คนแบบ เติมสีสันลงไปให้รองเท้าตามใจตัวเองเนาะนี่ครับนี่ เห็นชัดๆตัว Dunk Low by You ของ Nike by You เนาะ ก็คือ ที่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกได้เลยว่าไม่ มันแตกต่างจาก Dunk ตัวปกติแน่นอนเพราะว่าตัวหนังก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ Dunk ตัวปกติเนี่ยจะเป็นหนังแบบ หนังเรียบอะแต่อันนี้จะเป็นหนังแบบมี texture นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบให้ดูเนาะก็บอกก่อนว่าราคาป้ายตัวนี้ประมาณ 4,500 นะครับน่าจะประมาณ 4,500 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าตัว Dunk Low ทั่วๆไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3,600 เนาะ นี่นะคะก็แล้วอย่าลืมนะคะตัวข้างหลังนี่ตรงข้างหลังตรง heel counter Heel tab ตรง heel tab นะฮะ นี่มันจะสลักชื่อเป็นชื่อเราด้วยก็ได้นะ หรือจะเขียนเป็น Nike ปกติก็ได้ แต่อันนี้ผม สลักเป็นชื่อพีปักเป็นชื่อเพจนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ติดตามกันเนาะ เป็นเพจ Character นะครับ NVB NEVERBOY นะครับ เดี๋ยว ไปดู ตัว Dunk Low ตัวปกติกันนะฮะ เสกมา อันนี้จะเป็น Dunk ตัวพิเศษเนาะ เป็น Dunk SE ไอตัวคล้ายๆ เป็นลูกขนมหวานอะแต่ก็คือคุณภาพเขาก็จะเหมือน Dunk Low ปกติเลยเนาะ นี่เราจะเทียบให้ดูนะฮะ ดูอย่างตัว Dunk Low ปกติเห็นไหมฮะ นี่มันจะเป็นหนังเรียบๆ อย่างนี้ ต้องดู Dunk เดี๋ยวดูให้เห็นชัดๆนะฮะ นี่ตรงขาวๆเห็นปะมันจะเป็น texture นิดนึง ตรงเนี้ย เป็น texture แบบรอยแตกๆนิดนึงเราจะโฟกัสให้ใกล้ๆนะฮะ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะฮะ เป็นตัว texture เห็นไหมเห็น ถ้าเห็นแบบแสงมันกระทบมันจะเป็นตัว texture แต่ว่าตัว Dunk Low ปกติเนี่ยมันจะไม่มีนะฮะ มันจะเป็นหนังเรียบๆ plain ๆนะฮะ แล้วก็เชือกก็จะไม่เหมือนกันด้วย เชือกอันนี้จะเป็นไนลอน อันนี้จะเป็นแบบผ้าถัก จะถักไม่เหมือนกันอะนะฮะ ประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันทุกอย่างเนาะ เนี่ยฮะ Dunk Low by You ก็ตอนนี้ก็ยังมีให้สั่งอยู่นะ แต่ว่ามันจะหมดบางสี คือสีเนี้ยไม่เห็นละ ผมเข้าไปดูล่าสุดก็คือไม่เห็นละ จะเป็นสีอื่น แต่ก็สำหรับใครที่ไม่อยากซื้อราคา resale ที่มันสูงนะคะ ตัวเคนตักกี้ก็เอาเนี่ย เอามา custom ต่อเลยนะครับ ก็ ด้วยความ Dunk มันไม่ใช่รองเท้าที่แบบ มันทำง่ายอ่ะ เพราะว่ามันแบบ ส่วนประกอบรองเท้ามันแบบไม่ได้ทำยากนะครับ ไม่ได้ทำยากเลย เดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่ามันจะเละหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว วันนี้ไม่ได้ on feet นะคะ ก็เหมือน Dunk ทั่วๆไปเนาะที่ว่า on feet เป็นยังไงทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนความแตกต่างระหว่าง Dunk Low by You กับ Dunk ตัวปกตินะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับตัว custom Dunk ตัว Dunk Low by You ฝากติดตามเพจด้วยนะฮะ NVB NEVERBOY นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดแจ้งเตือนนะฮะเดี๋ยว มาทำคลิป custom ให้ดูว่าทำยังไงบ้าง แล้วมีอุปกรณ์อะไร คือมันละเอียด ก็มันค่อนข้างมีวิธีการอยู่นะ ไม่ได้ทาสีลงไปเฉยๆนะคะ มันจะมีวิธีการเตรียมวัสดุ ทาสีลงไปแล้วต้องเคลือบด้วยอะไร แล้วก็ใช้พู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็รอติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย